สวยจริงๆ ดูสิครับ อากาศเชียงใหม่ช่วงนี้ เย็นสบาย ไม่มี PM 2.5 หรือหมอกควันพิษให้รบกวนอีกต่อไป วิวทิวทัศน์ก็สวยงาม ดูอย่างที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาเชียงใหม่ ตอนนี้สวยงามผู้คนมาออกกำลังกายกันมาสูดโอโซนกัน มาทำกิจกรรมต่างๆ วันนี้สำนักข่าว9ล้านวิว ก็มารายงานข่าวการทำความดีของบุคคลกลุ่มหนึ่ง ซึ่งรวมตัวกันจัดกิจกรรมเมตตาค้ำจุนโลก ปันรักปันยิ้มให้น้อง โดยการจัดการเดินวิ่งที่ทุกคนคือผู้ชนะเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ลานศูนย์ประชุม ก็มีทั้งสโมสรไลออน ชมรมไตฮงกงเชียงใหม่ สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และอีกหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรร่วมกันจัด ไลออนมนทิลาอินทพันธ์หรือป้าอ้อยคนเมียงเป็นแกนนำเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดครั้งนี้ว่างั้นเถอะ เพราะว่าป้าเขาอยู่ในหลายๆองค์กรบริการสังคม องค์กรสาธารณกุศล อยู่มาหลายตำแหน่งหลายเยอะมาก ก็มาจัดเพื่อให้น้องๆ ก็ร่วมกันจัดเดินวิ่ง ไม่ได้เน้นการเอาชนะหรือเหรียญรางวัลใดๆ แต่จัดเอาเงินว่างั้นเถอะ เพื่อความร่วมมือร่วมใจกับชาวคณะและผู้มีใจบุญนะครับ
ถ่ายตั้งก็ถ่าย
สองสามคนนี้ก็อยู่ในกลุ่มเชียร์แล้วครับ เชียร์ลีดเดอร์สวยๆ เห็นไหมครับ ไม่ได้วิ่งเพื่อความเร็วหรือเอาชนะเอาเหรียญ แต่เพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อสุขภาพ เพื่อสร้างบุญสร้างกุศล ก็การวิ่งก็เป็นเรื่องรองแล้วครับ ร่างกายไม่พร้อมป่วยหรือว่านั่งล้อเข็น ก็มีแฟนๆ หรือสามีหรือคู่รักมาช่วยเข็นให้ถึงเส้นชัยไปกับไม่กี่กิโลแล้วครับ ก็ชิวๆกัน ส่วนใหญ่ก็เน้นเรื่องสุขภาพ นี่ก็จัดฉากครับ วิ่งเข้าเส้นชัย <laughs> ระหว่างการรอให้กับผู้ที่วิ่งเข้าเส้นชัยหรือรอมอบรางวัลก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกซึ่งกันและกัน ไว้ ให้ลูกหลานได้ดูนี่ก็เดินเน้นเดินครับไม่วิ่ง เอาภาพสวยเข้าว่า ส่วนกลุ่มนี้ก็ชัยโยหัวร้องพอเดินวิ่งมาถึงเส้นชัยได้ นับว่าผู้สูงอายุ เลิศแล้วครับ จากนั้นก็มีการมอบของที่ระลึกขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรม เรียกได้ว่าติดไม้ติดมือกลับบ้านกันทุกคน ฝ่ายจัดการแข่งขันก็เก็บสิ่งของ หรือเวทีกันเพราะว่างานเสร็จแล้วนี่ ผู้จัดการแข่งขันก็มอบถ้วยรางวัลขอบคุณไม่ได้มอบว่าที่1ที่2ที่3แต่ใครบริจาคเงินหรือร่วมมือในการ จัดการเดินวิ่งครั้งนี้ ก็ได้ถ้วยกันทุกคน มีทั้งนักวิ่งแฟนซีที่มาช่วยสร้างสีสันให้กับงานนี้ก็ได้รับการขอบคุณมอบสิ่งของมอบของที่ระลึก กลับบ้านไว้ให้ลูกหลานได้ชื่นชมว่าคุณพ่อคุณแม่ได้สร้างคุณประโยชน์ทำคุณให้กับสังคมก็เลยรับการตอบแทนอย่างนี้
เห็นไหมบางคนไม่ได้ถ้าที่ถ่ายรูปไปแล้วค่ะมาข้างในมีช่างถ่ายให้ค่ะ
ไม่ถ้าไม่ดังก็ไม่มีใครทำอะไรนะ เอาดูอีกทีนะครับ
ข้างๆมานั่งได้ค่ะ
ทุกคนพร้อมแน่ตรงหนึ่งสองสาม
นี่นะสอง
ขอให้หมอตั๊กพูดขอบคุณ
ไล่ไล่ขึ้นมาเลยไล่ไล่ขึ้นมานะคะ
แล้ว
ครับ ขอบคุณผู้ร่วมผู้มีจิตกุศลทุกคนนะครับ ที่มาทำบุญกันตอนเช้านะครับ เพราะว่าเงินเหล่านี้เรามาร่วมกับโครงการ เมตตาค้ำจุนโลก แล้วก็ปันรักปันยิ้มให้น้องนะครับ แล้วก็ขออานิสงส์เนี่ยทุกคนได้รับกันทั่วหน้าทุกคน
เดี๋ยวถ่ายพอเลิศจ้ะ
ขอให้ร่ำรวยสวย แล้วก็ใครมีแฟนก็มีแฟนซะนะครับ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับ แล้วก็สุขภาพดีตลอดไปครับ
ขอบคุณดร.นสพลนะครับ บริษัทดีท็อกนะครับผู้
ก่อนแยกย้ายกันกลับบ้านก็ได้มีผู้มีจิตอันเป็นกุศล มอบล้อเข็นสำหรับคนพิการให้กับ ผู้พิการผู้สูงอายุซึ่งเป็นสมาชิกของชมรมไตฮ่องกงไว้ใช้ในการเดินไปโน่นไปนี่หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับ4ท่านนี้ก็เป็นนักวิ่งแฟนซีแต่งชุดตั้งแต่เช้ามืดมาก็มาร่วมวิ่งสร้างสีสันให้กับงานนี้ ขอบคุณมากๆนะครับ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพก็มาสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ก็คือน้ำเต้าหู้ยี่ห้อโยชิ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ